สวัสดีครับ
เรียโลเฟส
จ้า ครับวันนี้เราจะมาสอนการเตะบอลยาง แบบง่ายๆพื้นฐาน นะครับเรามาเริ่มกันเลยครับ
ผ่านแรกท่าแล้วครับท่าแล้ว
แปะครับ ให้ด้านตีนนี้นะครับ แปะไปตรงๆนะครับแต่ อย่างนี้นะครับ
เนี่ยโชว์สามรอบ
เนี่ยครับวิธีการเตะ หลังเท้านี่นะครับ นี่ครับ นี่คือการเตะหลังเท้านะครับ โอ๊ย โอ๊ย ดูดูพวกคุณเนี่ย เออเยี่ยมมาก คุณช่วยนะครับ เออตอนไหนครับ
ครับครับ
นี่การเตะหลังเท้านะครับ หลังตีนครับหลังตีน เอาใหม่เอาใหม่ทุกคนอาจจะไม่
สามรอบสามรอบ
ไม่เห็นชัดนะครับ เดี๋ยวผม ว่าเชิญตีนครับ การเตะหลังเท้า
รอบครับ ขออีกรอบหนึ่งครับ
หนึ่งนะครับหนึ่ง
ท่าต่อไปครับ
ต่อไปคือ การบอลเล่แบบซ้อมโกครับ สไลด์บอล เตะไป ก็เตะไปหลังตีนครับ การเตะ เอ่อลูกบอลให้ ซ้ายและ นี่การเตะสไลด์ ให้บอล
เสียบจบยังครับ
แล้วก็อีกอย่างครับ การ เตะแบบบอลเล่ บอลโด่ง บอลโด่งครับ หลังตีนครับหลังตีน บอลย้อยมา เออช่วยช่วยช่วยโยนบอลให้หน่อยครับ
ไงครับ
เนี่ยครับมือก็อยู่เนี่ยครับแล้วมึงก็คว้างบอลมาให้กูครับ
โอเคโอเค
สูงๆนะครับ
จะโยนจากด้านข้างมาคุณก็ไปอยู่ด้านนู้น
มึงก็ไปอยู่ตรงนู้นสิครับแล้ว
กล้องเนี่ยครับโยน
ก็เตะข้างขวาครับ ขว้างสไลด์สไลด์
จะกิ้งหรือว่าสูงอ่ะ
สูงสูงสิ
โอเคครับ อีกรอบอีกรอบครับอีกรอบ
ครับ ว้าว วันมอครับวันมอ มันไม่ยังไม่ท้าครับไม่ท้า เอาอีกรอบไหมอีกรอบ เฮ้ยเอาดีๆสิครับมันก็คว้างดีๆสิครับ Let's go,